สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับทีมงานหงมู่ครับวันนี้สวนต่อมาก็สวนพี่อะไรครับ
วงเดือนครับ
พี่วงเดือนครับ เป็นสวนไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนในตอนนี้นะครับ ไม้พยุงเวียดนามหรือพยุงจีนหรือเรียกรวมๆกันว่าไม้ฮวงหัวลี่นะครับเป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนตอนนี้ครับ ซึ่ง ในประเทศจีนประเทศเวียดนามไม้ประเภทนี้ ไม้พยุงนะครับสายพันธุ์เวียดนามสายพันธุ์จีนเป็นไม้ที่แพงที่สุดเป็นความต้องการต่อประชากรของประเทศจีนกับประเทศเวียดนามเป็นอย่างมากฉะนั้นเนี่ยคุณโต้งก็เลยมีความคิดมีความริเริ่มที่จะนำไม้ที่แพงที่สุดมาให้เกษตรกรชาวไทยได้ครอบครองได้ปลูกได้มีรายได้กับไม้ ประเภทนี้เพราะว่าจากรุ่นสู่รุ่นจากทุกๆรุ่นที่เราทำเกษตรกรมายังไม่เคยมีไม้ที่ไหนที่จะมีราคาแพงเท่าไม้ฮวงหัวลี่ปลูกกี่ต้นครับตอนนี้
100 ต้นค่ะ
ปลูก100 ต้น
ค่ะ
อ๋อ100 ต้นก็พี่เขาก็จะปลูกแซมกับต้นกล้วยซึ่งตอนนี้ก็อาจจะรกหน่อยด้วยวัชพืชเนาะแต่คำแนะนำของผมก็คือ ถ้ากำจัดวัชพืชออกนิดนึง มันก็จะเป็นผลดีกับต้นพยุงมันก็จะทำให้โตเร็วขึ้นนะครับแล้วที่เรามาปลูกนี่คือปัญหาประสบปัญหาอะไรไหมครับแบบที่มาปลูก
ไม่ครับ
คือแม่แกน่ะชอบปลูกต้นไม้แกบอกว่าเคยขายไม้ใช่ไหม
ครับ
ครับ
เคยขายไม้
เออแกเคยขายไม้แล้วทีเนี้ยแกอยากปลูกอันนี้เสริมอาจารย์ก็เลยมาให้ข้อมูลแกทีเนี้ย
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะ ให้ข้อมูลแกเดี๋ยวลองปลูก100ก่อนเดี๋ยวเอามันออกแล้วแม่จะปลูกหมดเลยแกว่าอย่างงี้
ครับลองดู อ๋อแต่ก่อนแถวนี้ก็เป็น ป่ามันสำปะหลัง
ครับ
ค่ะ
ถูกต้องไหมครับ
ครับ
แล้วก็กล้วยนี่ก็เพิ่งปลูกพร้อมกันมาครับ
ค่ะ
ปลูก
ปลูกหรือว่าปลูกอยู่แล้วปลูกก่อนอยู่แล้วเราก็เอาพยุงมาแซมกับกล้วย
ปลูกก่อนปลูกก่อนปลูกอยู่แล้ว ครับ
เสริมค่ะ
อ๋อซึ่งกล้วยมันจะมีเก็บความชื้นในตัวอยู่แล้วเนาะมันก็จะเป็นผลดีกับตัวไม้พยุง ดีครับดี ความรู้สึกของพี่เป็นไงบ้างครับได้ปลูกไม้พยุง
ก็ มันก็ดีครับว่าเจริญโตโตเร็วครับ
เจริญเร็วความรู้สึกที่สัมผัสมาในการปลูกพืช
ครับ
ผมเชื่อได้ว่าพี่อาจจะปลูกมาหลายประเภทละพืชหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังกล้วย
ครับ ครับต้นไม้ต้นผลไม้ปลูกผลไม้ครับ
กระทั่ง ต้นไม้ยางพาราพี่ก็ปลูกมาแล้วถูกต้องไหมครับแล้วเจอต้นพยุง สายพันธุ์เวียดนามสายพันธุ์จีนเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคครับ
โอเคใช่ไหมคือแบบความรู้สึกโอเคเลยคือแบบถ้าเทียบกับตอนแรกที่ยังไม่ได้ปลูกมีความกังวลไหมครับเฮ้ยปลูกแล้วมันจะโตไหมปลูกแล้วมันจะโตช้าเหมือนพยุงไทยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยปลูกแล้วมันจะเข้าแก่นไหมอะไรก็มีความกังวลอยู่ไหม
ครับ ก็กังวลว่ามันโตความโตยาก
อ๋อกลัวมันโตยาก
<laughs> ครับ
แต่ต้นนี้ก็ปลูกมากี่เดือนแล้วครับนี่
มัน4-5 เดือนครับ
4-5 เดือนนะครับอ๋อ4-5 เดือน4-5 เดือนขนาดนี้ก็ถือว่าถ้าผมมองก็คืออยู่ในมาตรฐานเนาะ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานคือโตได้มาตรฐานก็ประมาณเกือบ2 เมตร แต่ถ้าจะให้ดีก็
ครับ
วัชพืชรอบต้นนะครับก็คือกำจัดนิดนึงสักประมาณห่างสักประมาณสัก20
ครับ
เซนรอบต้นมันจะเป็นผลดีกับตัวนี้เราจะเห็นผลว่ามันจะโตเร็วมากเพราะว่าความชื้นของดินน่ะมีกล้วยอยู่แล้วก็โอเคอยู่แล้วครับพี่มีอะไรถามผมไหมแบบว่ากังวลปลูกแล้วจะขายได้จริงไหมหรือปลูกแล้วจะส่งออกได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปลูกก็ไล่ก็ลักลานไปแล้วเนาะ
<laughs> พี่อันนี้พี่อะไรนะครับ
อยากเข้าไปข้างใน
แล้วไหนเข้ามาอยู่นะครับ
ปลูกแล้วค่ะ
พี่นี้พี่ก็ปลูกแล้ว
แต่ไม่เยอะ
ปลูกแล้วผมปลูกแล้ว
เหมือนกันใช่ไหม ปลูกแล้ว
ปลูก30 ต้น
ครับ ปลูก 30
ปลูก ครับ
แต่เหลืออยู่หันประมาณ10กว่าต้นนี่แหละครับเพราะว่าแมคโครเขาไปจกไหม
อ๋ออันนี้คือผมนึกว่าปลูกแล้วตายปลูกแล้วไม่ตายใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ปลูกแล้วตายยากไหม
ค่ะ
มันบ่ค่อยตายดอกไม้พะยุงนี่นะครับว่าปลูกมันก็ติดอยู่
ครับ ครับ
แล้วบัดนี้มันนั้น เพิ่นเอาแมคโครเข้าไปขุดสระนะผมก็เลยขุดออกแล้วบัดนี้มัน
อ่า <laughs>
เข้าไปจกถมมันนะครับเลี้ยอยู่อัน
ครับผม
เลี้ยอยู่จักต้นว่าเลี้ยอยู่11ต้น
ครับคือยังไงคือแมคโครเข้าไปใส่เลยเราไม่ได้ดูต้นไม้หรือ <laughs> 20 30ต้นปลูก30ต้นหายไปเท่าไหร่20ต้นใช่ไหมเหลืออยู่10ต้นโอเค
ครับครับ
ต้นใหญ่ไหมครับต้นนี้
บ่เท่าใดแหมต้นเพียงเขาเพียงอย่างนี้เลยครับ
อ๋อโอเคก็เพิ่งน่าจะเพิ่งปลูก
อันหน้าที่ นะคะ
ครับ
หน้าที่ตรงนี้หมู่บ้านอะไรคะตำบลอะไร
ครับ
หมู่ซ่องนะ
ที่ปลูกตรงเนี้ย
บ้านอะไร
สองมันเพิ่ม
บ้านเพิ่ม
หมู่2มาเพิ่ม
อำเภอนายูง
นายูงจังหวัด
ตำบล
จังหวัดอุดรธานี
อุดรธานี
อุดรธานี
ก็จะเป็นพื้นที่ที่อาจารย์เป็นคนดูแลเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ ผมอยากให้ความเชื่อมั่นกับเกษตรกรหรือผู้ที่รับชมว่าทีมงานของมู่ไกลแค่ไหนลึกแค่ไหนจะบนภูเขาหรือเราก็ไปเยี่ยมเกษตรกรใช่ไหมครับนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะทางยากขนาดไหนเราก็ไปเข้าไปเยี่ยมจนถึงเพื่อจะไปสอบถามข้อมูลความรู้สึกอย่างเงี้ยครับการดูแลถึงปัญหาเพราะว่าเราจะได้เอาข้อมูลพวกนี้กลับไปคิดและพัฒนาหรือว่าจะมีข้อไหนบ้างที่เราจะสามารถช่วยเกษตรกรได้บ้าง
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็เสริมนิดนึงนะครับสำหรับเสริมคุณเอกนะครับก็บริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็ฝากด้วยนะครับ
ครับ
ในคลิปต่อไปก็จะมี ทีมคุณเอกเอง นะครับ ก็จะมีอีกหลาย ๆ ทีมนะครับ ที่เราแบ่งสายงานที่จะออกไปเยี่ยมลูกค้าให้มันทั่วถึงมากกว่านี้เนาะด้วย สถานการณ์โควิดนะครับก็เราก็พยายามตรงไหนที่เราไปได้เราก็ ไปนะครับตรงไหนที่ยังไปไม่ได้ นะครับหรือเป็นพื้นที่สีแดงเราก็จะเป็นช่วงระยะเวลาแต่ยังไงเนี่ยนะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็ไปเยี่ยม ลูกค้าทุกคนอยู่แล้วเพราะอย่างน้อยเราจะได้ไป recheck ตัวต้นไม้ นะครับแล้วก็จะได้ทำ รายงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะฮะก็อย่างที่คุณพี่บอกเมื่อกี้เนาะ ก็วันที่รับมาปลูกนะครับ ปลูกกี่ต้นนะฮะ
30 ต้นใช่
30
ปลูก30ต้นแต่ก็โอเคก็เจอเหตุการณ์ที่มันก็มีต้นตายด้วย ปัจจัยอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะ recheck นะครับทั้งต้นไม้ที่คงอยู่กับต้นไม้ที่มันหายไปหรือต้นไม้ที่ตายไป เราก็จะต้องทำรายงานนะครับในลำดับต่อไปเพราะฉะนั้นการออกเยี่ยมลูกค้าไม่ใช่เพียงแค่การออกคลิปนะครับมันก็เป็นการ recheck ต้นไม้ไปทุกๆปีทุกๆแปลงนะครับถ้าเราไปยังไปไม่ถึงนะครับลูกค้าทุกคนก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาอย่างที่บริษัทแล้วก็ลูกค้าที่อยู่ในเขตอำเภอน้ำโสมนายูงนะครับอยู่อำเภอสังคมนะครับ หากในสายงานหรือหากใครที่ต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือต้องการให้อาจารย์เขาดูแลเรื่องของคำแนะนำหรือของข้อกฎหมายซึ่งท่านอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วท่านก็จะดูแลในส่วนนี้คืออาจารย์ลักษณ์นะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาหาท่านได้ตามเบอร์ที่อยู่ข้างใต้นี้นะครับเบอร์
0918607526 ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นนะครับลูกค้าท่านใดที่ปลูกไปแล้ว3ปีนะครับ ดีเดย์ปีหน้าเราก็จะเริ่มวันที่1กรกฎาคม2565นะครับทางบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เราก็จะ เริ่มไล่ลูกค้าที่ปลูกไปก่อนหน้านี้นะฮะที่มีเริ่มตั้งแต่อายุครบ3ปีขึ้นไปนะครับก็เริ่ม ขึ้นทะเบียนแปลงปลูกให้กับลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นให้ความมั่นใจได้เลยนะครับแต่ผมก็ยังพูดได้ในหลายๆคลิปว่า เป็นห่วงอยู่เรื่องเดียวของกล้าเถื่อนนะครับมันจะเห็นผลก็ต่อเมื่อนะครับโอเคผม ไม่ได้ตำหนิในการที่เราจะไปซื้อกล้าเถื่อนมานะครับกล้าที่ยังไม่ได้
แม่นอยู่
มีการลงทะเบียนอย่างถูกต้องนะครับแต่ให้รู้ไว้เลยว่าการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกยังไงก็ต้องใช้เอกสารที่แสดงที่มาที่ไปของไม้และจะต้องเป็นต้นไม้ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนไว้แล้วเท่านั้นเพราะฉะนั้นการ recheck ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ไม้การจะปลูกไม้อะไรเราต้องศึกษาก่อนนะครับถ้าไม้ที่ติดในบัญชีทำยังไงนะครับหากไม่รู้ให้ศึกษาข้อมูล หากไม่ทราบจะค้นได้จากที่ไหนก็โทรมาถามกับตัวแทนของบริษัทหงมู่ที่มีอยู่ในทั่วประเทศนะครับหรือโทรมาสอบถามกับบริษัทหงมู่โดยตรงก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ในการดูแลเกษตรกรทั้งหมดนะครับยังไงก็แล้วแต่หงมู่ต้องออกไปเยี่ยมลูกค้าทุกแปลงที่อยู่ในประเทศไทยที่รับต้นไม้ไปปลูกแล้ว เป็นการ recheck ต้นไม้นะครับต้นไม้คงอยู่เท่าไหร่ นะครับตายเท่าไหร่มันหายไปยังไงนะครับอันนี้เราก็จะมีกระบวนการที่ทำแล้วก็ทำรายงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนาะให้ความมั่นใจได้อาจารย์เพราะฉะนั้นอาจารย์ดูแลอยู่โซนนี้ก็ฝากอาจารย์ด้วยในการติดตามตัวต้นไม้นะครับแล้วก็ทำตัว recheck ยอดไว้ด้วยนะครับ อาจารย์จะฝากอะไรไหมครับในเรื่องของไม้
ค่ะ ให้ที่ลูกค้าของอาจารย์น่ะที่ซื้อจากอาจารย์น่ะให้มั่นใจว่าขายได้ไหม มีคุณโต้งซื้อจริงไหมด็อกเตอร์มาดูแลจริงไหมอันนี้ก็คือเห็นแล้วนะคะ ว่าเป็นความจริงค่ะ ให้ความเชื่อมั่นค่ะ
เราบอกไว้เลยว่าลูกค้าทุกคนที่ได้รับต้นไม้โดยตรงจากบริษัทนะครับหรือรับผ่านตัวแทนนะครับราคาก็เท่ากันอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ เราต้องออกเยี่ยมลูกค้าตรวจแปลงลูกค้าแล้วก็นำพาลูกค้า นะครับขึ้นทะเบียนแปลงปลูกนะครับในเมื่ออายุครบ3ปี5ปีหรือจะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกตอนตัดก่อนตัดขายไม้1ปีก็ได้แต่สิ่งที่สำคัญก็คือควรจะซื้อกล้าที่มีการขึ้นทะเบียนไว้แล้วกับกรมวิชาการเกษตรเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการรับซื้อในการนำพาเพราะไม้พวกนี้มันมีตลาดที่รองรับอยู่แล้วซึ่งบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เอาตลาดมานำ
แต่ว่า
ไม่ใช่ปลูกตามอำเภอใจ
ราคาเท่าไหร่ก็บ่รู้เท่าดอกเนาะ
แต่เรื่องราคานะครับบอกเลยว่าราคานะครับไม้เมื่อปลูกไปแล้วหลายๆคลิปก็จะบอกว่า10ปี8ปี12ปีแต่ไม้ต้องได้ขนาดนะครับไม้ขนาดไม้ที่จะเริ่มขายได้ก็คือ หน้าไม้แก่นของมันนะครับแก่นของไม้ต้องมีขนาดหน้า6ขึ้นไป นะครับเมื่อได้หน้า6ขึ้นไปเนี่ยราคาเริ่มต้นนะครับที่ในบ้านเราจริงๆก็เริ่มต้นที่กิโลกรัมละ500อยู่แล้วแต่ไม้จะ มีราคาถีบตัวสูงขึ้นมากน้อยขนาดไหนมันก็ขึ้นอยู่กับ การใช้ประโยชน์ของไม้หน้าไม้นะครับถ้าสมมติหน้า6หน้า7หน้า8เนี่ยนะครับการใช้ประโยชน์อาจจะน้อยหน่อยราคามัน อาจจะขึ้นจะลงเนี่ยมันก็สตาร์ทที่500ขึ้นไปเพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาไม้ไว้หลายๆปีอย่างเช่นบางคนบอกเอ้ยก็ยังมี ยังพอมีเงินหมุนเวียนที่ต้องการใช้แต่ฉันต้องการขายไม้ในที่มีขนาดใหญ่ประมาณ20ปีก็ได้เพราะฉะนั้นราคามันคงไม่ได้อยู่ที่500แน่นอนเพราะไม้เป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป นะครับในตัวต้นไม้ต้นหนึ่งเวลาเราปลูกเนี่ยนะครับ1ไร่เนี่ยคุณปลูกได้100ต้นถ้าปลูกระยะตามมาตรฐานคือ4 คูณ 4 เมตรแต่บางแปลงที่เราไปเยี่ยมบางคนอาจจะปลูก2 คูณ 3 เมตรนะครับเพราะว่ามีพื้นที่จำกัดก็ปลูกได้เหมือนกัน บางแปลงอาจจะปลูก2 คูณ 2 เมตรก็ยังมีนะครับแต่ระยะที่เราแนะนำคือปลูกเหมือนต่างประเทศเลยครับ4 คูณ 4 เมตรไปเลยนะครับ1ไร่ปลูกได้100ต้น
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณปลูกได้100ต้น ใน10ปีข้างหน้าไม้ได้ขนาดตามที่บริษัทกำหนดนะครับคุณมีเงินล้านอยู่ในมือแน่นอนนะครับแต่ถ้าคุณเอาไม้ไว้มากกว่า10ปีนะครับ12ปี13ปี14 15ปีจนถึง20ปีอะไรก็แล้วแต่ ไม้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆราคาจะถีบตัวสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคุณจับต้องได้นะครับในเรื่องของเม็ดเงินอย่างน้อยก็เป็นเงินออมอย่างน้อยก็เป็นเงินที่ใช้ตอนที่เรา เกษียณ นะครับเหนื่อยละอายุ60ปีละวันหนึ่งเราปลูกมันสำปะหลังรู้สึกว่าแปลงนี้ปลูกมันสำปะหลังเนาะผมเดินไปดูบริเวณรอบข้างเห็นต้นไม้ที่ปลูกแซมในป่าสวน มันสำปะหลัง มันสำปะหลังเนี่ยเราเก็บเกี่ยวทุกปีนะเนื่อไหมฮะได้เงินมาเรายังไม่ได้คิดค่าแรงค่าอะไรเลยแต่เราก็ยังพอเลี้ยงชีพได้อย่างเงี้ยนะครับผมชื่นชมเกษตรกรที่ปลูกไม้แล้วใช้หลักแนวเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาปลูกพืชแบบผสมผสานนะครับเดินตามในหลวงของเรานะครับที่ท่านได้ดำริไว้นะครับการปลูกพืชแบบผสมผสานทำยังไงนะครับอย่าปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับ
ครับ
อันนี้เราก็จะมีรายได้ในการประคับประคองรอจนกว่าไม้โตแล้วขายให้บริษัทเรา นะครับเรามาวันนี้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะมาเพื่อเพียงแค่ ถ่ายคลิป เพื่อโปรโมทแต่ให้ความมั่นใจเรามาเยี่ยมลูกค้าทุกปีแน่นอนวันนี้เรามาเห็นโตขนาดนี้นะครับคุณเอกก็ได้แนะนำแล้วนะครับว่าจะดูแลยังไงอย่างน้อย รักมันบ้างและต้นไม้จะรักเรานะครับดูแลมันบ้างและต้นไม้จะดูเราตอน
ครับ
แก่เฒ่าแต่ถ้าวันนี้ถ้าไม่ได้ดูแลเขาก็จะไม่ดูแลเราเหมือนกัน
ต้นไม้
นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ซื้อต้นไม้ไปแล้วอย่าคิดว่าจบกันนะฮะ เราจะติดตามต้นไม้ของเราแล้วก็อย่างน้อยขายให้เราเถอะเราเป็น
อืม
ตัวกลางที่จะนำไม้ของท่าน ไปยัง ประเทศปลายทางนะครับในอนาคตแต่ให้เดินภายใต้กรอบข้อกฎหมายนะครับของทุกหน่วยงานนะครับ ผู้ปลูก จะ ปลูกเพิ่มไหมหรือดูแลแค่นี้ก็อยู่ที่ความพร้อมของแต่ละ แปลงของแต่ละส่วนใช่ไหมครับ
ครับ
การลงทุนเริ่มลงทุนตั้งแต่น้อยๆศึกษาพฤติกรรมการดูแลต้นไม้ไปเรื่อยๆ นะครับก้าวโตไปด้วยกันเดินโตไปด้วยกันให้เชื่อมั่นว่าหงมู่ไทยแลนด์ขายไม้ให้คุณแน่นอนนะครับอาจารย์ครับฝากอะไรไว้ให้กับผู้ชมครับหากใครสนใจฝากเบอร์โทรติดต่อได้ที่บ้านอะไร
ค่ะ
นะครับลูกค้าของอาจารย์ยังไปไม่ครบในวันนี้วันเดียวนะครับก็จะมีหลายๆวันที่เรามาก็จะไล่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบนะครับสำหรับตัวแทนทุกคนก็เหมือนกันนะครับหากเรายังไม่ได้ไปเยี่ยมลูกค้าของท่านท่านก็ ประสานเรามานะครับให้ไปเยี่ยมลูกค้าของท่านได้แล้วนะครับแล้วตัวแทนทุกคนหลายๆท่านที่ยังไม่ได้ส่งข้อมูลให้กับบริษัทที่มีการตัดยอดต้นไม้ออกไปแล้วจากบริษัทต้องรีบแจ้งชื่อที่อยู่ลูกค้าของตัวแทนทุกคนนะครับมาอย่างที่บริษัทนะครับพร้อมหลักฐานได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ฝากได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ ขอฝากอาจารย์ก็เป็นตัวแทนของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะคะ ศูนย์ไม้อยู่ที่อำเภอนายูงค่ะ ก็ใครอยากสนใจอยากปลูกอยากลองปลูกสัก9ต้น10ต้น หรือขอคำแนะนำอะไรติดต่อได้ค่ะ เบอร์โทรก็
ครับ
0918607526 ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็โทรมาหาอาจารย์ได้นะครับในเรื่องของการประสานงานเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วง ตัวแทนทุกท่านจะดูแลลูกค้าของบริษัทเป็นอย่างดี นะครับตัวแทนอยู่ใกล้ท่านอุ่นใจบริษัท ก็ดูแลท่าน นะครับทุกๆคนให้ความอบอุ่นใจให้กำลังใจดูแลต้นไม้อย่างมีความสุข นะครับสถานการณ์โควิดอย่างนี้ยิ่งดูแลต้นไม้ได้ดี เดี๋ยวเมื่อสถานการณ์โควิดดีขึ้น ต้นไม้ของเราก็น่าจะโตเพิ่มมากขึ้นวันข้างหน้าเงินก้อนใหญ่รอการเกษียณของพวกท่านไว้อยู่แล้วเหนื่อยวันนี้วันหน้าสบายครับแต่ถ้าท่านทำตัว สบายวันนี้ท่านก็จะลำบากวันหน้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นทำซื้อกล้าให้มันถูกต้องตามกฎหมายซะนะครับอย่าไปหลงเชื่อ มีกระบวนการหลอกขายกันเกิดขึ้นจริงไหมมีนะครับเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าไม่มั่นใจอะไรก็ให้โทรเข้าประสานงานว่าการจะซื้อไม้พวกนี้ไปปลูกจะต้องซื้อไม้ยังไงก็ได้ไม่ต้องเชื่อบริษัทให้โทรเข้าไปถามที่กรมวิชาการเกษตรนะครับหน่วยงานเซเตสได้ที่เขาก็จะได้ ทางหน่วยงานนั้นอ่ะเขาก็จะมีข้อมูลนะครับสำหรับผู้ที่ขึ้นทะเบียนตัวต้นกล้าไว้แล้วนะครับมันก็จะมีทะเบียนกลุ่มอยู่แล้วว่าต้นกล้าแต่ละต้นเป็นอย่างไร บริษัทหงมู่ไทยแลนด์สำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็คลิปอื่นก็ฝากนะครับถ้าไม่มีผมนะครับไม่มีคุณโต้งที่จะออกเดินสายนะครับผมก็จะออกเดินสายได้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์หรือ วันหยุดนะครับก็อาจจะได้ไม่ทั่วถึงต้องขอโทษนะครับแต่ว่าก็จะมีคุณโต้งนะครับที่ ออกเยี่ยมลูกค้าอยู่แล้วแล้วก็ต่อไปก็คุณเอกก็จะ เห็นหน้าตากันบ่อยขึ้นในคลิปนะครับที่ไปเยี่ยมลูกค้าในภาคต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับเจ้าของสวนนะครับตัวต้นที่ ตายไปก็ไม่เป็นไรเราก็ยังมีต้นอื่นอยู่สำหรับเรื่องราคา ใน1ไร่
ครับ
100ต้นท่านปลูกไม้ได้ตามขนาด10ปี12ปีก็แล้วแต่เงินล้านอยู่ในมือของเราแล้วอยู่ที่เราจะเป็นคนสร้างมันขึ้นมาวันนี้ปลูกพืชผสมผสาน เก็บเกี่ยวมันสำปะหลังไปก่อนเก็บเกี่ยวกล้วยไปก่อนสำหรับคลิปนี้บริษัทหงมู่ไทยแลนด์ขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดี
ขอบคุณครับ